สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาจัดการดูแลแปลงสวนดอกไม้หน้าบ้านแล้วค่ะ พอดีว่าตอนนี้หญ้าขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็เลยวันนี้ก็จะถือโอกาสมาแชร์ขั้นตอนการดูแลสวนดอกไม้นะคะ ว่าจะมีขั้นตอนและวิธีการเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องไปเก็บใบไม้แห้งก่อนเลยค่ะ พอดีว่ามีใบสักค่ะร่วงลงมาค่ะเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเก็บใบไม้อันดับแรกก่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะ ก็จะมีใบไม้แห้งค่ะร่วงลงมาค่ะ ใบสักเอยใบต้นอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เยอะเลยค่ะ เขาก็จะ ร่วงลงมาปลิวลงมา เราก็ต้องมาคอยเก็บค่ะ ก็ขั้นตอนแรกก็เก็บใบไม้แห้งก่อนเลยค่ะ แล้วถึงจะตัดหญ้าได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เก็บใบไม้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันด้วย ตัดหญ้าค่ะ นี่ค่ะ ก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็เหมาะกับสวนเล็กๆแบบนี้ค่ะ ใช้งานสะดวกค่ะ นี่ค่ะ ก็จะใช้เป็นแบตเตอรี่นะคะ ชาร์จได้ค่ะ ก็เวลาใช้ก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ ค่ะ โอเค มาลุยกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ทำการตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทำการถอนหญ้าต่อกันค่ะ ค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมาถอนหญ้าออกจากแปลงดอกไม้ค่ะ ก็จะมีหญ้าขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ ขึ้นเยอะเลย ต้องมาถอนหญ้าออกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นดอกไม้ที่เราปลูกไปเขาจะไม่เจริญเติบโตค่ะ เขาจะแย่งอาหารกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาจัดการถอนหญ้ากันก่อนค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็ถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาปรับแปลงขึ้นนิดนึงค่ะ ค่ะ เวลาที่ทำสวนนะคะ ก็เหนื่อยก็ใช่ค่ะ แต่ว่าทำไปแล้วมันเพลินดีค่ะ แล้วก็เวลาที่เราตัดหญ้าค่ะ จะได้กลิ่นหญ้า แล้วก็จะนึกถึงตอนเด็กๆ เวลาที่โรงเรียนเขาจะมีงานกีฬาสีอะไรแบบนี้ เขาก็จะตัดหญ้าที่กลางสนามค่ะ แล้วเมื่อก่อนตอนเด็กๆจะเป็นนักกีฬาวิ่งค่ะ เราก็จะพอตอนเย็นๆก่อนจะกลับบ้านค่ะ ก็จะต้องลงไปซ้อมวิ่งนะคะ ก็จะได้กลิ่นหญ้าที่เขาตัดค่ะ มันรู้สึกมันผ่อนคลาย มันมีความสุขยังไงบอกไม่ถูกค่ะ ก็เวลาตัดหญ้าที่บ้าน เวลาเราได้กลิ่นหญ้ากลิ่นดินค่ะ ก็จะทำให้เรามีความสุข แล้วมันรู้สึกผ่อนคลายค่ะ สบาย แล้วก็เวลาทำก็จะถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะคะ และเวลาที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวนก็เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามค่ะ ก็มองแล้วก็สบายตาสบายใจค่ะ ชื่นใจค่ะ ดอกไม้ต้นไม้เขาเจริญเติบโตให้เราได้ชื่นชมค่ะ ก็เหมือนเป็นรางวัลให้กับเรานะคะ ที่เราได้ดูแลเขาค่ะ ก็ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ มอบความสุขให้แก่กันและกันค่ะ คนที่ปลูกต้นไม้ดอกไม้เหมือนกันก็จะเข้าใจกันนะคะ ว่ามันมีความสุขสบายใจยังไงค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่ถอนหญ้าแล้วก็ปรับแปลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการพรวนดินกันต่อค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการกวาดหญ้ากันนะคะ ที่เราถอนไว้แล้วก็ตัดหญ้าไปค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็มาตามด้วยใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ก็จะใช้เป็นมูลวัวนะคะ ใส่บำรุงต้นไม้ค่ะ
ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็เดี๋ยวเรามารดน้ำต้นไม้กันค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ชอบที่สุดเลยค่ะเวลารดน้ำต้นไม้นะคะจะมีความสุขมากเพราะว่ามันจะสดชื่นค่ะเย็นสบาย มีความสุขค่ะต้นไม้มีความสุขเราก็มีความสุขด้วยค่ะ
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะขั้นตอนและวิธีการดูแลสวนดอกไม้ของโรสนะคะ ก็เป็นสวนเล็กๆค่ะมีดอกไม้พันไม้ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ค่ะ ก็ใช้วิธีการซื้อมาบางส่วนค่ะแล้วเราก็มาขยับขยายเอาค่ะ ก็จะเน้นพันไม้ที่สามารถที่จะมาแยกขยายหรือปักชำขยายเองได้นะคะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองเงินมากค่ะ ก็ใช้เวลานิดหน่อยในการรอให้เขาเจริญเติบโตค่ะ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะก็จะมีบางมุมที่ยังไม่ได้ลงต้นอะไรค่ะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะนำต้นอะไรมาลงค่ะ ค่ะก็จะมี ที่ปลูกในกระถางบางส่วนนะคะก็จะต้องคอยเติมดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงเอาค่ะ ค่ะ ก็เวลาหญ้าขึ้นใบไม้ร่วงเราก็มาคอยเก็บกวาดคอยถอนหญ้าตัดหญ้านะคะให้สวนสะอาดค่ะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเวลามองก็สบายตาสบายใจค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย